สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง RB Review วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์สายลุยที่เป็นตำนานจากค่ายโตโยต้านั่นก็คือ Toyota FJ Cruiser รถออฟโรดดีไซน์สุดเท่ที่หลายคนหลงรักตั้งแต่แรกเห็น Toyota FJ Cruiser เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันหก และถึงแม้ว่าจะยุติการผลิตไปแล้วในหลายประเทศ แต่ในบางตลาดรวมถึงไทยก็ยังคงมีแฟนๆที่ตามมาหามือสองกันอยู่เสมอจุดเด่นที่ทำให้ FJ Cruiser โดดเด่นคือดีไซน์ที่ได้แรงบันดาลใจจากรุ่น เอฟ เจ สี่สิบ ที่เป็นหนึ่งในไอคอนของรถออฟโรดในอดีต รูปลักษณ์ที่ดุดันไฟหน้ากลมตัวถังสองสีและกระจกข้างบานเล็กแบบคลาสสิกทำให้มันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรให้กำลังประมาณ สองร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดสูงเหมาะกับการปีนป่ายหรือขับลุยเส้นทางสมบุกสมบัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อมีให้เลือกทั้งแบบ part-time และ full-time ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยการขับขี่ในเส้นทางออฟโรดนั้นถือว่าไว้ใจได้ แข็งแรงทนทานตามสไตล์โตโยต้าภายในห้องโดยสารถึงแม้จะดูเรียบง่ายแต่ก็เน้นการใช้งานจริง เบาะนั่งนุ่มสบายวัสดุที่ใช้สามารถล้างทำความสะอาดได้ง่าย เพราะออกแบบมาเพื่อสำหรับการใช้งานแบบลุยโหดจริงๆ ช่องเก็บของเยอะการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ FJ Cruiser คือประตูแบบ Suicide Door ที่เปิดออกจากตรงกลางช่วยให้เข้าออกแถวหลังสะดวกขึ้น ถึงแม้จะไม่เหมาะกับการโดยสารผู้ใหญ่ตลอดเวลา แต่ก็ใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวันหรือทริปลุยๆ ในเรื่องของความปลอดภัยโตโยต้าใส่มาให้พอสมควรไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส อี บี ดี ถุงลมนิรภัยและระบบควบคุมการทรงตัว ซึ่งในช่วงเวลาที่มันเปิดตัวถือว่าจัดเต็มพอสมควรสำหรับใครที่กำลังมองหารถออฟโรดสักคันที่มีสไตล์ไม่ซ้ำใคร แข็งแรงลุยได้จริง และยังมีคาแรคเตอร์เฉพาะตัว Toyota FJ Cruiser ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากถึงแม้ว่าจะต้องหามือสองและราคาจะยังค่อนข้างแรงแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่ชื่นชอบ หากเพื่อนๆอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเพิ่มเติม หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ FJ Cruiser ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RB Review เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีก